ใครฝันเจอแบบนี้ เตรียมโชคดี ฝันเห็นพระ การฝันเห็นองค์พระ หรือพระพุทธรูป จะหมายความว่าธุรกิจที่เราทำจะมีรายรับมากขึ้น มีความคล่องตัวในการดำเนินธุรกิจ รวมถึงการมีเพศตรงข้าม คอยช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองให้ ฝันเห็นไก่หรือเป็ด การฝันเห็นไก่หรือเป็ด ว่ากันว่าหากในความฝันนั้น เราได้จับ ได้กิน หรือไก่เป็ดบินเข้ามาหา จะหมายความว่าจะมีคนแปลกหน้า เอาโชคลาภมาให้ถึงบ้าน เราจะได้รับเงินทอง อาจจะเป็นโบนัสก้อนพิเศษ หรือเงินขวัญถุงต่างๆ นอกจากนี้อาจจะหมายถึงการมีลูกได้ด้วย ฝันเห็นปลา การฝันเห็นปลา หรือฝันว่าได้จับปลา เป็นความฝันที่แม่นที่สุดในการบอกโชคเราได้ ซึ่งตามตำราทำนายฝัน บอกว่าการฝันเห็นปลา หรือการจับปลา หมายความว่าจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค โดยขนาดของโชคนั้นจะขึ้นกับจำนวนปลา และขนาดของปลาที่เราจับได้ ยิ่งฝันว่าจับได้เยอะ ลาภก้อนนั้นก็จะยิ่งก้อนใหญ่ขึ้น ฝันเห็นกบ การฝันเห็นกบ หรือได้จับกบ หมายความว่าเราจะได้โชคลาภจากการค้าขาย มีกำไร หรือหากเสี่ยงโชค ก็มีโอกาสได้โชคมาอย่างไม่คาดคิด ส่วนโชคนั้นจะมากหรือน้อย ให้ดูจำนวนกบที่เราจับได้ หรือปริมาณเสียงกบที่ร้องมากแค่ไหน นอกจากนี้ในทางของหน้าที่การงาน อาจจะหมายถึงการได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นด้วยก็ได้ ฝันว่าได้ทองคำ การฝันว่าตัวเองได้รับทองคำ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอ แหวน กำไล หรือเข็มขัดทอง เป็นอีกความฝันที่หมายความว่าจะมีโชค ที่มีความแม่นยำมากทีเดียว ผู้ที่ฝันจะได้รับโชคอันก้อนโตในเร็วนี้ ฝันเห็นคนตาย การฝันเห็นคนตาย ซากศพเน่าเปื่อย โลงศพ หรืองานศพ อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องที่น่ากลัว แต่นี่คือฝันบอกเหตุ ที่หมายความว่าเรากำลังจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่โต ที่มาจากการเสี่ยงโชค หรือมาจากการค้าขาย ซึ่งหากใครทำงานประจำ ก็จะได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น ฝันเห็นคนท้อง การฝันเห็นคนท้อง หรือฝันว่าเราตั้งท้อง รวมไปถึงฝันเห็นคนคลอดลูก หมายความว่าจะมีโชคด้านรายรับที่มากขึ้น งานที่คิดไว้ก็จะทำแล้วประสบแต่ความสำเร็จด้วยดี ฝันว่าได้กินข้าว การฝันว่าได้กินข้าว